สวลงพื้นที่พบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนบนค่ะ พร้อมดันชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้งโคกสลุง สู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประจำจังหวัดลพบุรี ที่ห้องประชุมทันตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนบน นำโดยนายนิทัศน์ อารีวงศ์สกุล สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะรองประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มภาคกลางตอนบนคนที่ 1หัวหน้าคณะเดินทางและคณะสมาชิกวุฒิสภา ร่วมลงพื้นที่พบปะและรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะในประเด็นด้านของการท่องเที่ยว และแนวทางการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรี รวมทั้งติดตามการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ และการทบทวนมาตรการดูแลควบคุมประชากรลิง โดยมีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน รวมให้ข้อมูลและแสดงความคิดเห็นในประเด็นดังกล่าวค่ะ จากนั้นนะคะในช่วงบ่ายได้ลงพื้นที่พิพิธภัณฑ์ผืนบ้านไทยเบิ้งโคกสลุง รับชมการแสดงและกิจกรรมฐานเรียนรู้ 5 ฐาน ประกอบด้วยฐานเรียนรู้การทำขนมเบื้องไทยเบิ้ง ฐานเรียนรู้การทำพวงมะโหด ฐานเรียนรู้การทำพริกตะเกลือไทยเบิ้ง ฐานการเรียนรู้การทำของเล่นจากใบลาน และฐานการเรียนรู้การพิมพ์ภาพ รวมถึงได้เยี่ยมชมสินค้าโอท็อปจากกลุ่มไทยเบิ้งโคกสลุงจากนั้นคณะสวได้เข้าร่วมประชุม โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมให้ข้อมูลการจัดการท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ และรับฟังบรรยายแผนพัฒนาการท่องเที่ยว ณ พิพิธภัณฑ์บ้านไทยเบิ้งโคกสลุงอีกด้วยค่ะ ด้านของนายนิทัศน์อารีวงศ์สกุล สมาชิกวุฒิสภาและรองประธานกรรมการคนที่ 1 กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อเป็นสื่อกลางในการนำข้อคิดเห็นประเด็นปัญหาความเดือดร้อน และข้อเสนอแนะจากประชาชนและส่วนราชการมาขับเคลื่อนสู่การแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ภายใต้กลไกการทำหน้าที่และก็อำนาจของวุฒิสภาต่อไปค่ะ